เดินดูพ่อไก่ครับ วันก่อนเจอร้านพี่ วันก่อนผมเจอพี่ที่ร้านส้มตำครับสจบาสขอบคุณนะครับเจอทักทายได้นะครับ ที่ใช้นามสกุลกี่คน ใช้นามสกุล4 คน ลูกแม่ใหญ่ลูกแม่รอง ลูกแม่ใหญ่ลูกแม่ใหญ่ ลูกแม่ใหญ่กับลูกแม่รอง แม่ละ2ลูกแม่ใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวหมดแล้วครับกำลังเข้ามหาลัยแล้ว นี่เราก็แป๊บๆจะบวชลูกแล้วนะอีก3 ปีจะบวชลูกแล้วเนี่ยพ่อยังวัยรุ่นอยู่เลย ผมไปคาเฟ่อาหารอร่อยมากครับพี่ขอบคุณนะครับ ใครผ่านอยุธยานะครับอย่าลืมแวะกินข้าวกันนะครับ ทำไว้สนุกสนุก บรรยากาศนะครับ ทุ่งนาครับบ้านผมอยู่ทุ่งนานะครับ มาคะ นี่ครับ ควายเผือก อีก2 ปีผมจะต้องเป็นแชมป์ควายยักษ์ให้ได้นะครับผมมีควายดำอยู่ตัวกำลัง ให้จานอุ่นปั้นอยู่หนองบัวลำพูนะครับ เป็นควายดำ ซื้อมาใหม่ซื้อมา800,000ตัวนี้ก็ มาค้านี้ก็ได้10 กว่าแชมป์8แกรนเนี่ยตัวนี้ได้ถ้วยพระราชทาน งานชาติปีที่แล้วนะครับมาคะ ไป เนี่ยเช้ามาได้อยู่กับสิ่งที่เรารักนะครับคือ เลี้ยงควายนะครับเลี้ยงไก่ นะครับ ไป มิดหัวผมแล้วนะความโหมันสูง ไม่170แล้วเนี่ยไอ้มาค้าเนี่ย เกินแล้วอ่ะ ว่าอยู่ หนาบึก หล่อด้วยลูกชาย ผมจ้องสอนรามแสนกลไว้มีโอกาสจะเข้าไปรับ FC ครับ อยู่หนองบัวเหมือนกันอยู่ปะ ตัวนี้กี่ล้านอ่ะตัวนี้ซื้อตอนดูดนมแม่ซื้อ4 ล้านอ่ะ อันนี้ลูกมัน นี่ได้ลูกตัวเมียด้วย เน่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  ตัวเผือกนี้ลูกเงินอุทัยนะครับ ตัวนี้ลูกแก้วฟ้าพญายไฟเผือก บรรยากาศดีแท้ครับ นี่แหละ ชีวิตหลังเกษียณไม่ต้องทำอะไรเลยครับก็เลี้ยงไก่ เลี้ยงควายนะครับอย่าเพิ่งไปเตรียมหลังเกษียณครับ ทำตอนนี้ก่อนใช้ชีวิตตอนนี้รอดก่อนนะครับบางคนวางแผนเกษียณแล้ว นะครับอย่าเพิ่งไปวางแผนเกษียณนะครับ วางแผนตอนนี้ก่อนนะครับทำยังไง ให้ ชีวิตเราดีขึ้นครอบครัวเราดีขึ้นธุรกิจเราดีขึ้น นะครับอย่าเพิ่งไปวางแผนธุรกิจอย่าเพิ่งไปวางแผน หลังเกษียณนะครับ อยู่ทุ่งนา นะครับ อาชีพเกษตรกรนะครับผมนี่เกษตรกร 100% นะ แต่เราเลือกเลี้ยงนะครับในสิ่งที่ มันสร้างมูลค่าได้นะครับ อะไรที่มันสร้างมูลค่าได้ก็คือไก่ชน ไก่ชนแบบไหนสร้างมูลค่าได้ เลี้ยงเด็กก็ดีนะพี่ ไม่ไหวนะเลี้ยงเด็กนะครับ เลี้ยงควายยังพอได้ขายขี้ นะครับ แต่ถ้าเลี้ยงเด็กคงได้ขายควายนะครับ ซื้อหมวกแถมคนไหม ที่ดินเยอะจังของผม100 กว่าไร่อะ ไป เนี่ย ขี่ไม่ได้ขึ้นหลังมันไม่ไหว มันสูง สวัสดีนะครับตัวจริงสวยมากครับสอสิริชัยฟาร์มขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับเช้ามาผมก็ ดูควายนะครับดูควายเสร็จแล้วดูไก่ ดูลูกดูไก่ลูกไปโรงเรียน ลงกระไดบ้านมาก็ได้ทำงานเลยนะครับไม่ต้อง เช้ามาต้องขับรถ50 โล 30 โลออกไปทำงานไม่ต้องแข่งกับเวลาไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยผมเดินลงกระไดเสร็จ ผมทำงานได้เลย ดูโรงเพาะ ดูที่ปล่อยไก่ เดินได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ เดินลงนั้นลงนี้นะครับ เดินลงนั้นลงนี้เดินดูควาย แข็งแรงนะ แต่ตอนนี้ต้องลดน้ำหนักคุมน้ำหนักหน่อยละ ไม่ไหวเริ่มอ้วน นี่เริ่มอ้วนอย่างนั้นเนี่ย ไม่ได้เลย อ้วนมากไม่ดี